เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อค้าข้าวมันไก่ GAMING นะครับ ผมอยู่กับผม นันนะครับ ก็ อยู่กับ ODIN VALHALLA Rising นะครับเพื่อนๆ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปพูดคุยแล้วกันนะครับว่า อ่าเวลหกสิบมาหรือว่าย้ายมาจากอ่าย้ายมา map สี่แล้วเนี่ย ทำอะไรอยู่บ้างทำอะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ลงอ่างอยู่แบบสบายใจอยู่กำลังสบายตัวอยู่ก็ ควบสามเลยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวติดเหลืองอีกชิบหาย ทำอะไรวะเนี่ยอ่ะโอเคก็อยู่กับสระสระใบบัวแล้วกันนะสระใบบัวที่มีแบบ สาวๆเมีย ODIN เมียโอดง ODIN นะกำลังอาบน้ำอยู่นะนางสนม ODIN ก็ อ่าไอไอเช่นนี่เดี๋ยว ไอเช่นนี่ฟอร์มเป็นนักกวีนะไอสัตว์ที่จริงไม่ใช่หรอกมาดูเด็กสาวๆเล่นน้ำเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยใช่ไหมมึงยอมรับมา อ่ะ ก็หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเวล อ่าผ่านผ่านมาอยู่ map สี่ ผมเชื่อว่าเซิร์ฟที่มีคนเยอะอย่าง วี เก้า แล้วก็ วี สี่ ผมเชื่อว่าคนเยอะมันไปสบาย แต่ถ้าเพื่อนๆไปอยู่เซิร์ฟแบบภูทรภูทรหน่อยอย่างแบบเซิร์ฟอื่นๆแบบที่มันไม่ใช่เซิร์ฟที่มันมีคนเยอะ มันจะลำบากมากครับกับการที่เพื่อนๆขึ้นมา map สี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่า map สี่เนี่ย มันเป็นการบังคับให้เล่นแบบปาร์ตี้เพื่อนๆ คือคุณจะต้องมีเพื่อน คุณจะต้องมีเพื่อนในการที่คุณจะต้องไปเล่นด้วยกันไปฟาร์มด้วยกันเพราะมอนใน map สี่นั้น มันค่อนข้างที่จะหินมาก คุณดูดิผมเวลหกสิบหก คุณผมเวลหกสิบหกนะ ผมมา map สี่ตอนผมเวลห้าสิบแปด เวลห้าสิบแปดผมมา map สี่แล้ว ตอนนี้ผมเวลหกสิบหกมอนตัวแรกของ map สี่ผมยังไม่มันยังไม่ไม่เป็นหัวขาวเลยเพื่อนๆยังยังเป็นหัวส้มอยู่เลย ขนาดผมเวลหกสิบหกแล้วเนี่ย ฟาร์มมาเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆครึ่งเดือนแล้วนะมันยังเวลหกหกอยู่เลย คือแบบ ทรมานท้อแท้ใจท้อแท้หัวใจมากนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเพื่อนเนี่ยการเก็บ quest quest เนื้อเรื่องเนี่ยคนเดียวเนี่ยมันแทบเป็นเป็นเป็นเหี้ยอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยคือมันเป็นไปได้แหละแต่มันยากก็คือแบบหนึ่งเลยใช้เวลา ไม่ใช่ใช้เวลาใช้เวลามากๆเลยเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าคุณเล่นคนเดียวใน map สี่นะ หนึ่ง quest หลักคุณต้องใช้เวลาหนึ่งวันในการจบ quest เพราะมอนแต่ละตัวเก่งและมอนแต่ละตัวเกิดเป็นกระจุกมอนแต่ละตัวเกิดเป็นกระจุกไม่พอมอน quest ที่มันเป็นมอน quest เนี่ยมันดันไปเกิดกับมอนที่มันโหดแล้วมันมาตีเราก่อนนั่นเลยทำให้สาเหตุได้ว่าทำไม map สี่คุณถึงจะต้องมีปาร์ตี้คุณต้องมีปาร์ตี้ประจำแล้ว ไม่งั้นคุณไปลำบากไม่งั้นคุณไม่รอดจริงๆมันมันมันเสียเวลามากเพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจว่า โอเคช่างแม่งช่างแม่งอ่ะ map สี่กูเก็บเวลก่อนกูเก็บเวลก่อนกูไม่เดิน quest ละ มึงจะเป็นยังไงก็ช่างกูไม่เอาละกูไม่เดินละถ้าแบบเนี้ยกูสู้กูสู้มอนไม่ได้แน่ๆมันลำบากมันเสียยาเสียเสียพลังงานเสียเสียเวลาผมก็เลยอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวกูฟาร์มเวลก่อนผมก็เลยฟาร์มเวลแบบ ก็ได้เรียกได้ว่าแบบแบบเทพทูแล้วกันแบบสุลต่านก็คือผมซื้ออันนี้ นี่ครับ พวกนาฬิกาพวก เนี่ยพวกนาฬิกาต่างๆเนี่ยดันเนี่ยเอาไปฟาร์มครับ ก็ซื้อมาเติมเพชรแล้วก็ซื้อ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  ซื้อเพื่ออะไรเพื่อนๆเพื่อที่จะเอาไปฟาร์มนี่ดันพวกนี้ dungeon คุกใต้ดินกับ dungeon ซากปรักหักพัง แต่ dungeon ซากปรักหักพังเนี่ยแนะนำให้ฟาร์มตอนเวลหกสิบสี่เพราะว่าเวลหกสิบสี่แล้วเนี่ยมันได้มอนหนึ่งมันได้เกือบแสนตัว มันคุ้มกว่าเพื่อนๆจะลงลงอ่าเวลระดับระดับสี่มันมันได้ไม่คุ้ม แนะนำให้ถ้าจะซื้อซากปรักหักพังแห่งวอยเนี่ยต้องเวลหกสิบสี่ก่อนค่อยมาฟาร์มนะ อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆคืออ่า เพื่อนๆเนี่ยจะต้องฟาร์มคุกใต้ดิน คือถ้าเกิดว่าคุณ คุณพอมีเงินนะ คุณซื้อ dungeon เลย คุณซื้อนาฬิกามาเลยแล้วก็ คุณก็ไปอยู่คุกอะทั้งวันทั้งวันทั้งคืนอะอยู่คุกไปเลย อยู่ยันเวลหกสี่อะอยู่ไปเลยอยู่ยาวไปเลยครับ อยู่คุกใต้ดินเนี่ยอยู่แม่งยันเวลหกสี่อะเพื่อนๆอยู่ยาวไปเลย อยู่ยันเวลหกสี่พอเวลหกสี่แล้วเนี่ย คุณก็ไปซื้อนาฬิกาอันนี้แล้วก็มาลงดันนี้แล้วก็ยิงยาวยันเวลเจ็ดสิบอันนี้ก็คือการลงแบบสุลต่านและลงดันแบบคนมีทุนทรัพย์แล้วกันเออคนมีทุนหนา เพราะว่าอะไร เพราะการที่คุณจะอัพพลังโดยที่คุณไม่เติม อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตนะเพื่อนขออนุญาตปิดเสียงลงปิดเสียงไลฟ์ก่อน คือคุณจะอัพพลังโดยที่คุณไม่เติมเนี่ย คือคุณจะไปฟาร์มหาหาของมายัดสมุดเนี่ย ผมก็บอกเลยว่ามันยาก ราคามันก็ยังไม่ลงเพราะ patch มันอัพช้า patch มันเดินช้าเกินไป เพราะฉะนั้น อ่าผมให้เพื่อนๆดูสมุดผมแล้วกันรวบรวม item อันนี้คือ รหัสที่ผมเติม สองแสน กว่าบาท เงินจริงผมได้แค่ สี่สิบห้าจุดแปดแปด ก็คือก็ต้องยอมรับว่าผมต้องเอาเงินไปลงกับกาชาเยอะ เพราะ คือถ้าเราไม่มีตัวดีๆเล่นน่ะมันก็ไปต่อยากเพื่อนๆผมก็เลยต้องลงกาชาเยอะ แล้วการที่ยัดสมุดเนี่ยผมได้แค่ สี่สิบห้าจุดแปดแปด นี่คือ ไอ ดี ที่เติม สองแสน กว่าแล้ว กับ ของผมมีประมาณนี้ ผมมีแค่นี้เลยเนี่ย ผมมีแค่นี้เลย ผ้าคลุมบวกสี่กับของเนี่ยผมมีแค่เนี้ย กับตัวละคร ม่วงสี่ตัว ตัวนี้ได้ฟรีมาตัวหนึ่ง นี่ก็ประมาณนั้น ก็ค่อนข้างยาก ถ้าผมจะเดิน quest ผมก็เลยต้องเวลก่อน เพราะการเวลแบบที่บอกคือมันทำให้เรา พลังอัพเร็ว แล้วก็ทำให้มอนเนี่ยจาก หัวส้ม หัวแดงก็กลายเป็นหัวส้ม มันก็จะตีเข้าหน่อย แล้วยิ่งเวลมากจากหัวส้มก็เป็นหัวขาว ทีนี้ก็สบายแล้วก็ปล่อยบอทได้ชิล ทีนี้ พูดถึงว่าหลังจากเวลหกสิบมาแล้วเนี่ยคุณทำอะไร สำหรับสายฟรีนะ คุณก็ทำแบบที่คุณขึ้นมานั่นแหละ ตื่นเช้ามาคุณก็เก็บดันสาม สามดัน ดันฟรีนะ คุณก็เก็บดันไป ส่วนมากก็จะลงโลกิกันใช่ไหม ก็ลงโลกิกันไป แล้วก็ก็มาลง อ่า ซากปรักหักพัง มาลงเส้นทางคนแคะ ถ้าเกิดว่า อ่าคุกอยู่คุณก็ฟาร์มคุกไปเนี่ยแหละครับทั้งวันก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไปเล่นสงครามวันฮาร่านี่ครับสงครามวันฮาร่าเล่นสงครามวันฮาร่าทุกทุกวันนะครับแล้วก็ตีบอสโลก อืมก็แค่นั้นก็ไม่มีเหี้ยอะไรแล้วครับก็เกมก็มันก็ไม่มีอะไรให้ทำจริงๆนะเกมอ่ะหรือว่าคุณอาจจะเสพคอนเทนต์แบบ guild war สงครามกิลโยนหัวใส่กันก็นั่นก็เรื่องของคุณแต่ถามว่าสายฟรีอ่ะเกมเนี้ยบอกเลยว่ามันอยู่ยากมันเป็นอะไรที่มันมันลำบากจริงๆนะเพื่อนๆคือ อ่ะถามว่าคุณฟิตเลยเอาวันนี้กูฟิตปังเลยเดี๋ยวกูทำทำยัดสมุดก่อนเพื่อนๆไปฟาร์มอ่ะกว่าของที่มันจะจะตกอ่ะ สักชิ้นนึงอ่ะยากไหมยากยากมาก ยากไม่พอเพื่อนๆแล้วคุณต้องเอามาตีบวกอีกถ้าคุณตีไม่ติดของที่คุณเสียเวลาฟาร์มมันทั้งวันมันก็หายไปสลายหายไปในพริบตาเห็นปะว่ามันยากขนาดไหนอืมแล้ว สายฟรีเนี่ยเพื่อนๆกับเกมเนี้ยผมบอกเลยมันเป็นอะไรที่มันอยู่ยากถ้าเกิดว่า คุณดันมาอยู่เซิร์ฟแบบผมเนี่ยผมเรียกเซิร์ฟนี้ว่าเซิร์ฟเฮงซวยผมดันมาอยู่เซิร์ฟเฮงซวยเซิร์ฟ วี สาม ที่มีกิลจีนคุมทรัพยากรทั้งเซิร์ฟเอาไว้แล้ว ผมไม่สามารถที่จะไปตีมินิมอสผมไม่สามารถที่จะไปตีบอส map สามได้เพราะผมโดนกิลจีนพวกเนี้ยไล่ฆ่าแล้วก็ทรัพยากรเนี่ยพวกพวกเนี้ยใส่ของทองกันแบบว่าแทบจะทุกช่องแล้วผมยังเป็นของฟ้าอยู่เลยนั่นทำให้ผมแบบมันตัวละครมันเติบโตช้าเพราะว่าเราโดน เราโดนคนจีนกด เขาคุมทรัพยากรทั้งหมดในเซิร์ฟเอาไว้ถ้าคุณแบบ อยู่กับอ่าคนไทยอยู่กับเซิร์ฟไทยคนเยอะคนไทยด้วยกันมันคุยกันได้เพื่อนๆแต่นี่ผมเป็นคนจีนมันคุยกันไม่ได้นอกจากถ้าเกิดว่าอยากจะได้ทรัพยากรนั้นๆก็จะต้องใช้กำลังแย่งชิงมาแต่ก็กำลังเราก็สู้มันไม่ได้ครับเพื่อนๆก็นั่นแหละ ขนาดเติมสองแสนแล้วนะเพื่อนๆผมยังแบบ ทำ quest แบบใน map สี่อ่ะผมยังแทบแบบไม่ไหวอ่ะ ผมยังแทบไม่ไหวอ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อผมทำ quest ไม่ไหวเนี่ยการที่จะอัพพลังก็คือ ฟาร์มอย่างเดียว ปล่อย bot อย่างเดียวก็สำหรับคนที่เป็นสายฟรี ก็แนะนำให้กลับไปฟาร์ม map สามก่อน นะเพื่อน map สามก็ผมก็ลองไปหาอ่าบอสเนี่ยเวลแบบหกสิบอะไรเงี้ยฟาร์มดูครับมันก็ตกตกตัวหนึ่งมันก็ได้ เก้าพัน เกือบหมื่นนะก็ปล่อย bot ไว้ ทุกวันทุกวันเนี่ยปล่อย bot ตรงนี้ก็ได้เนี่ยมีโอกาสได้ของม่วงอยู่ก็เราก็ปล่อยไปครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าหนึ่งวันเราทำทุกอย่างจบแล้วเนี่ยเราก็ต้อง bot อยู่ดีเพื่อนๆเพราะว่าเราไม่มีทุนทรัพย์ในในการซื้อนาฬิกามาฟาร์มไง เข้าใจปะเพื่อนๆก็จะต้องไปปล่อย bot ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ bot สายฟรีนะไม่ bot เพื่อนๆก็โอกาสเติบโตผมบอกตรงว่ามันแทบจะ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพื่อนๆสายฟรีอ่ะแล้วก็เรื่อง skill นะครับเรื่อง skill เนี่ย อ่า skill ที่เพื่อนๆควรจะไล่ทำเนี่ยสีขาว สีเขียวเนี่ยเพื่อนๆ เพื่อนๆทำให้ถึงบวกเจ็ดก่อน นะทำให้ถึงบวกเจ็ดทุกทุก skill ก่อน เพราะว่าเพื่อนๆจะไปทำแปด เก้า สิบเนี่ยผมมองว่ามันเป็นไปมันเป็นอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้สำหรับสายที่มันไม่ได้มีทุนเยอะ เพราะว่าตั้งแต่บวกหกขึ้นเจ็ดถ้าตีไม่ติดมันลดนะเพื่อนๆ ผมก็เลยไหวแค่ทำแค่บวกเจ็ดเพราะผมทำต่อไม่ได้แล้ว skill ติดตัวนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆมีกันหรือยัง skill ติดตัวก็ถ้าเพื่อนๆมี ก็ควรจะเปิดให้หมดสำหรับ skill ติดตัวสีเขียวสองช่องนี้ก็ทำให้เป็นเป็นบวกหกบวกเจ็ดแล้วกัน skill สีฟ้าก็พยายามไปฟาร์มนะครับ อีกอย่างนึงก็คือไปฟาร์ม skill ติดตัวสีฟ้าเนี่ย ก็ไป ก็ไปปล่อย bot กันไอ้ skill ติดตัวสีฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ มันจะ drop ที่ map สอง นี่มันจะ drop ที่ map สอง เพื่อนๆก็ดูเลยเพื่อนๆเล่นสายไหนอาชีพไหนถ้าเป็นสายดาบเพื่อนๆฟาร์มตรงนี้ อ่าไม่ใช่ฟาร์มข้างบนนี่ ถ้าเป็นสายดาบเพื่อนๆฟาร์มที่ศูนย์บัญชาการกลุ่มเขี้ยว เพื่อนๆนอกจากเพื่อนๆจะได้ดาบตัวนี้แล้ว แล้วก็ยังจะได้เนี่ยพวกสมุดเนี่ย คุณก็ดูเลยว่าอาชีพคุณอะอยู่ตรงไหน คุณก็มาฟาร์มเอา skill ติดตัวสีฟ้า ถ้าเกิดว่าตกคุณก็ขายได้เป็นหมื่นชิ้นหนึ่งเกือบหมื่นชิ้นหนึ่งหมื่นกว่าเลยด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าเป็นอาชีพที่แบบ คนเขานิยมเล่นนะ ก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะฟาร์มขายหรือว่าคุณจะเอามาใช้เอง แต่ผมแนะนำให้ใช้เองนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเติบโตอ่ะเออ ก็ประมาณนั้น ตอนนี้ผมเวลหกสิบหก ก็ไม่มีอะไรทำเพื่อนๆวิ่งไปวิ่งมาก็เอามาบ่นให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับว่า เออเกมไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรหลากหลายให้ทำ นอกจากซื้อนาฬิกาไปฟาร์มคนที่ไม่มีก็ปล่อย bot อยู่ตาม map ต่างๆ แล้วก็ อ่าพอถึงเวลาบอสคุณก็มาตีบอสถึงเวลา VALHALLA คุณก็มาตีเล่น VALHALLA แค่นั้นจริงเพื่อนๆไม่มีอะไรเลยเกมไม่มีอะไร เพราะว่าเราเหมือนใช้ชีวิตเพื่อรอของในตลาดถูกสำหรับสายฟรีนะ เราเรามีชีวิตอยู่ในเกมนี้เพื่อรอของในตลาดถูก รอของทำสมุดราคาตก รอของเชลยที่มันราคามันจะต่ำเตี้ยเลี่ยดินไปมากกว่านี้สำหรับสายฟรี คือมันมีแค่นั้นจริงๆ มันมันไม่มีอะไรให้ทำแล้ว ถ้าสำหรับสายเติมก็ ก็ก็นั่นแหละ คุณก็เติมเพชรมา ซื้อนาฬิกากดสักร้อยอันสิบอันยี่สิบอันห้าสิบอัน แล้วคุณก็ เวลาทั้งวันของคุณก็ ไปโยนอยู่ในคุกชั้นเจ็ดใช้ชีวิตอยู่ในคุกฟาร์มคุกทั้งวัน ฟาร์มแป๊บหนึ่งออกมาซื้อยาฟาร์มแป๊บหนึ่งออกมาซื้อยาเพื่ออะไร เพื่อที่จะเร่งเลเวลเพื่อนๆให้มันถึงเลเวลเจ็ดสิบแปดสิบอะไรก็ว่าไป เพราะว่า คนที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าสำหรับคนที่มีทุนทรัพย์ในการเติมนะเขารู้อยู่แล้วว่า เวลแบบ จะไปฟาร์มในในแบบเสียมันเป็นอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้เพื่อนๆเขาไม่นั้นเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ไม่เดิน quest เลือกที่จะไปฟาร์มเวลกัน อืมก็ประมาณนั้นอะ สายฟรีก็แบบที่ผมบอกก็ต้องไปฟาร์มรอกิจกรรมต่างๆทำวน loop ไปทุกวันทุกวันรอของในเกมราคาตก อืมก็ประมาณนั้นอะทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของคุณแล้วว่า เอ้ยคุณน่ะจะเบื่อมันก่อนไหมหรือว่าคุณจะมีความอดทนเล่นไปจนถึงคอนเทนต์ end game ได้ แต่ผมก็ แนะนำนะเพื่อนๆ ผมว่าเล่นชิวๆทำ quest แค่นี้ เข้ามาอ่าทำ quest ลงดันจบเสร็จคุณเบื่อคุณออกแค่นั้นพอแล้วคุณก็ใช้อ่าโหมด Idle Mode ก็คือการฟาร์มเนี่ยเพื่อนๆ Idle Mode ก็คือฟาร์มออฟไลน์ไว้แล้วก็ออกเกมไป แค่นั้นเพื่อนๆ เราแบบว่าเราไม่ได้ไปแข่งกับใคร เราไม่ได้จะไปอะไรกับใคร เพราะว่าเราเป็นเราเป็นสายฟรีเราต้องเข้าใจก่อนเพื่อนๆว่าเราเกมเนี้ยแค่คุณขยับตัวคุณก็ต้องใช้เพชรแล้ว ถ้าคุณไม่มีเพชรเนี่ยมันยากจริงเพื่อนที่จะไปต่อโอเคปะก็ หลักๆก็คงมีประมาณนะประมาณที่ผมพูดแล้วกันนะครับ ก็ มีชีวิตอยู่เพื่อรอของในในร้านค้าตก แล้วก็มีชีวิต รอเพื่อของแจกฟรีมีชีวิตอยู่ในเกมนี้เพื่อ ให้ patch มันอัปเดตไปไกลๆของที่มันราคาแพงตอนนี้ มันจะได้ราคาถูกราคาที่มันจะได้ไม่มีราคาเราสายฟรีจะได้มีโอกาสจับจองได้เออก็ประมาณนั้น ก็สู้ๆแล้วกันขอให้ทุกคนมีชีวิตรอดไปจนถึงคอนเทนต์ end game ได้ วันนี้ก็เอามาบ่นเท่านี้แหละเพื่อนๆผมก็คงไม่มีอะไร ให้ทำอะไรนักหนาหรอกเนาะเพราะว่าเราก็ต้อง นั่นแหละสู้ๆแล้วกันไปถึงคอนเทนต์ end game ไม่ได้วันนี้ผมพ่อค้าข้าวมันไก่แปดแปดแปดขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ